สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนำคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมเดินวิ่งสมทบทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาในโอกาสนี้นางวันดีกุญชรยาคงจุนเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและรองประธานกรรมการมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิต่อไป เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายดนุชาสินทวานนท์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางพยาวศิลปะวิลาวันและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางจันดาสายสมรประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาในโอกาสที่บริษัทดำเนินกิจการในประเทศไทยครบ ยี่สิบแปด ปี ในขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายประดิษฐ์อารยาการกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยคูนเมดิคอลจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดป้องกันการติดเชื้อเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา พลเรือตรีหญิงธิติมาพรหมสิรินำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ดังนี้ นายเฉลิมเกียรติคงเชียนวัฒน์หัวหน้าหมู่วัววิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบ พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันดังกล่าวสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายชาญกุลถาวรวรากรประธานและกรรมการบริหารบริษัท Universal Matrix Technology จำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ทันตแพทย์สมพงษ์จารุวิจิตรรัตนาผู้แทนบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายสุมิตรเพชราภิรัตน์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมศิษย์เก่าคณะบริหารธุรกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลสมาคมศิษย์เก่าคณะบริหารธุรกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ครั้งที่สิบชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันดังกล่าวสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานใบประกาศนียบัตรด้วย รองศาสตราจารย์อนันต์มโนมัยพิบูลอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ชุติการศรีวิบูลย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและคณะกรรมการจัดโครงการผ่าตัดข้อไหล่ข้อศอกและข้อเท้าเทียมเพื่อช่วยผู้ป่วยยากไร้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบหก พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานจัดโครงการดังกล่าว และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของ เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย เวลานาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายกฤษดาจีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังและคณะกรรมการจัดงานกาชาดกระทรวงการคลัง เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทย ร้านกาชาดกระทรวงการคลัง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย และโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางรัตนาเตชะพันงาม นายกสมาคมนิสิตเก่า เอ็ม บี เอ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำคณะกรรมการสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการแข่งขันกอล์ฟการกุศล เอ็ม บี เอ จุฬากอล์ฟ สองพันยี่สิบสอง โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เสด็จออกแทนพระองค์ พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีฆระ และท่านผู้หญิงนราวดีชัยเฉนียน กรรมการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถ นำผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถ เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา และกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อดังนี้ ในการอิ่มวัฒนาผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก สาขาวิชาชีววิทยา มหาวิทยาลัยดุ๊ก สหรัฐอเมริกา เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา ในศักดิ์สอนเตชะสุจริตสุนทร ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขาวิศวกรรมเทคโนโลยีธุรกิจ และระบบอาหารที่ยั่งยืน มหาวิทยาลัย เค ยู เลเวน วิทยาเขตแกน ราชอาณาจักรเบลเยียม มหาวิทยาลัยคาทอลิกโปรตุเกส สาธารณรัฐโปรตุเกส มหาวิทยาลัยอันฮาลสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และมหาวิทยาลัยคอลเลจดับลิน สาธารณรัฐไอร์แลนด์ หลักสูตรรวม นายนุภาคเจริญสิริสุนทร ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก สาขาภาษาศาสตร์เชิงทฤษฎีและประยุกต์ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ สหราชอาณาจักร นางสาวธาราจิตตาลาน ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก สาขาวรรณคดีอังกฤษ มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด สหราชอาณาจักร ในโอกาสนี้ครอบครัวของผู้ได้รับพระราชทานทุน ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงหารือแนวทางความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลกเพื่อนำไปพิจารณาแนวทางการป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ณ นครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา สิบนาฬิกาหกนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ทรงหารือแนวทางความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก ณ อาคารที่ทำการองค์การอนามัยโลก นครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิส เพื่อนำไปพิจารณาหามาตรการในการแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้า ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยได้เคยทรงหารือแนวทางความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรุงนิวเดลีสาธารณรัฐอินเดียมาก่อนหน้านี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ด้วยพระทัยมุ่งมั่นที่จะทรงนำคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นแก่ประชาชน ทรงเล็งเห็นความสำคัญในการร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก ขยายการดำเนินงานเรื่องการป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า ที่เป็นอันตรายมากในประเทศที่กำลังพัฒนา โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและแอฟริกาสำหรับการดำเนินงานในประเทศไทยที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงจัดตั้งโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมกับทรงรับเป็นองค์ประธานในการขับเคลื่อนโครงการ ด้วยการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้หลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health เพื่อไม่ให้มีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทย โดยมียุทธศาสตร์ในการดำเนินงาน แปด ยุทธศาสตร์ ทั้งการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ การจัดการระบบศูนย์พักพิงสัตว์ เช่นศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดจังหวัดนครราชสีมา การเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุม และดูแลรักษาโรคพิษสุนัขบ้าในมนุษย์ การขับเคลื่อนการดำเนินงานในท้องถิ่น การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชน การบูรณาการจัดการข้อมูล การพัฒนานวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยี ตลอดจนการติดตามและประมวลผล ซึ่งจากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ทำให้สามารถควบคุมการระบาดของโรคได้ในหลายพื้นที่ แต่ยังมีประเด็นที่ต้องร่วมกันหาแนวทางแก้ไขอย่างต่อเนื่อง โอกาสนี้ได้ทรงบรรยายถึงการดำเนินโครงการดังกล่าว ที่ปัจจุบันเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมในประเทศไทย
In conclusion, the Saving Animal and Human Life from Rabies project has successfully fostered effective collaboration among organizations and led to an improvement of rabies situation in Thailand. However, to achieve the goal Of W H O of zero human rabies death by two thousand thirty, continuous effort by all sectors are necessary, especially addressing the root causes such as comprehensive management of pet population and pet owner responsibility, and additionally raising awareness about the rabies through increased community engagement is essential to ensure effective and sustainable rabies control.
ด้วยยุทธศาสตร์การดำเนินงานตามพระดำริต่างๆ ทั้งการจัดสร้างศูนย์พักพิงที่ได้มาตรฐาน การจัดการสุนัขจรจัดทั่วประเทศให้ได้รับการดูแลด้านสุขภาพ การฉีดวัคซีน การทำหมัน และการรักษาอย่างถูกวิธี ตลอดจนการทรงงานและทรงติดตามการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง นับเป็นส่วนสำคัญในการควบคุม ตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย และสร้างความปลอดภัยให้ประชาชน ตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health อันเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาสุขภาพที่รวมแนวทางการปฏิบัติต่อสุขภาพคน สุขภาพสัตว์ และอนามัยสิ่งแวดล้อมไว้ด้วยกัน นำไปสู่การมีสุขอนามัยที่ดีอย่างยั่งยืน ทั้งยังสอดรับกับเป้าหมายขององค์การอนามัยโลก ที่จะขจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไป ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โอกาสนี้ทรงรับฟังการบรรยายของเจ้าหน้าที่องค์การอนามัยโลก โดยดอกเตอร์อามินาเบนยาเฮีย ได้นำเสนอการดำเนินงานร่วมกันระหว่าง สี่ องค์การ เพื่อแนวคิดริเริ่มสุขภาพหนึ่งเดียว และดอกเตอร์อัลบิสกาบิลีได้บรรยายหัวข้อโรคพิษสุนัขบ้าและโรคเขตร้อนที่ถูกละเลย พร้อมกันนี้ ดอกเตอร์เบนาเดส อาเบล่า ลิเดอร์ หัวหน้าฝ่ายการระบาดของโรคในสัตว์ ได้กล่าวสดุดีพระเกียรติศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงมุ่งมั่นและส่งเสริมสุขภาพประชาชน ซึ่งความร่วมมือกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับงานขององค์การอนามัยโลกเพื่อมวลมนุษยชาติต่อไป
We know that about sixty thousand people are still dying of rabies. We have the tools since Louis Pasteur. We've got the, the data, we've got the tools, uh, that, and a lot of the, the expertise that came actually from Thailand when we look at some of the clinical trials, intradermal administration. So we have a lot of the knowledge.
And we know that we can't do it on our own. We do need the other sectors. We can't do it from the human health sector. Even if we vaccinated everybody, we would never get rid of rabies. We need to also take action in the animal population. And there you are one of the greatest advocates around who really focuses on better health for animals and humans. So really, um, we have a um, published a One Health manual for neglected tropical diseases, but rabies is truly a flagship and could be the indicator of success. If we really want to do One Health, and most of the countries have put rabies as their priority disease, I think if we cannot show it with rabies, then there's a long way to go with the others.
ก่อนเสด็จกลับพระราชทานพระวโรกาสให้ ดอกเตอร์เทรสดรอส แอธานอม เกเบรเยซุส ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก เฝ้าถวายของที่ระลึกในการเสด็จไปทรงหารือแนวทางความร่วมมือในครั้งนี้ ซึ่งความร่วมมือที่เกิดขึ้นจะก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการแก้ไขปัญหาด้านสุขอนามัยในทุกด้าน นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนชาวไทยและประชากรโลกอย่างมั่นคงและยั่งยืนโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐมเป็นวันสุดท้าย มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเข้ารับปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คน มหาวิทยาลัยสวนดุสิตมีอัตลักษณ์โดดเด่น สี่ ด้านประกอบด้วยด้านอาหารการศึกษาปฐมวัยอุตสาหกรรมบริการและการพยาบาลและสุขภาวะสำหรับเด็กและผู้สูงอายุ ตามทิศทางของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตจิ๋วแต่แจ๋ว โดยมีมิติการขับเคลื่อนเชิงกลยุทธ์เพื่อผลักดันอัตลักษณ์ทั้งสี่สู่สาธารณชนเพิ่มความเชื่อมั่นทางวิชาการและผลสัมฤทธิ์คุณภาพการศึกษายกระดับและขยายความร่วมมือกับพันธมิตรทุกมิติทั้งในระดับท้องถิ่นระดับชาติและนานาชาติรวมทั้งนำความรู้ความเข้าใจในงานที่ปฏิบัติรวมถึงความเชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยมาเติมเต็มรากฐานให้สมบูรณ์เพื่อนำไปสู่เป้าหมายในการพัฒนามหาวิทยาลัยตามหลักการพัฒนาองค์กรไปสู่ความยั่งยืน
นางสาวสิทธินีรักหาบ
นางสาวติสาวสุธาสินีเตมณี นางสาวสุทธิพรอุ่นเพียง
วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการติดตามผลการดำเนินงานโครงการทำนบดินพร้อมระบบสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านบ่อน้ำผุดอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลถ้ำสิงขรอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากผู้แทนกรมชลประทานและผู้แทนกลุ่มผู้ใช้น้ำ โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการศึกษาสืบสานรักษาต่อยอดโครงการต่างๆโดยขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันดูแลรักษาต่อยอดโครงการให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎร พร้อมกันนี้ได้พบปะเยี่ยมประชาชนซึ่งได้รับประโยชน์จากโครงการ จากนั้นตรวจเยี่ยมสภาพพื้นที่โครงการทำนบดินพร้อมระบบสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านบ่อน้ำผุดซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันยังใช้การได้อย่างปกติโดยส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนบ้านบ่อน้ำผุดบ้านทรายขาวและบ้านร่มจิตตำบลถ้ำสิงขรอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน หกร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง คน รวมถึงส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรประมาณ สองพัน ไร่ได้เพียงพอตลอดทั้งปีราษฎรสามารถปลูกพืชได้หลากหลายชนิดตลอดปีส่งผลให้มีรายได้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าเนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ปีที่ แปดสิบหก ในโอกาสนี้ทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณพระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพระอรุณนิภาคุณากรที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ สมเด็จพระพุทธปาพจนบดีจินตากระเถระ และพระศาสนโสพลภานกะเถระซึ่งทรงเป็นและเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ทรงเป็นพระราชกรรมวาจาจารย์ในพระมหากษัตริย์ถึงสองพระองค์คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหก สิบ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้า นับเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเอ็ดและเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงบริบูรณ์ด้วยพระศรีราจารวัตรเนกขัมมปฏิปทาไม่บกพร่องทั้งยังทรงพระนิพนธ์ตำราเพื่อการศึกษาพระปริยัติธรรมไว้มากมาย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ